สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ สวัสดีครับ ช่องบูธพระเครื่องนะครับ วันนี้ก็มีรายการพระเครื่องของหลวงพ่อเชิญมาแนะนำให้อีกรุ่นหนึ่ง ที่เป็นที่น่าเก็บน่าสะสมนะครับ ก็ ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจตามคลิปต่างๆนะครับก็ขอบคุณมาณที่นี้ด้วยครับจะพยายามพัฒนาคลิปแล้วก็หาพระ เครื่องต่างๆลงมาให้เป็นความรู้เรื่อยๆนะครับวันนี้เราก็จะมาดูพระของหลวงพ่อเชิญวัดโคกทองรุ่น มหาลาภมหาโชคมหาเศรษฐีนะครับ วัดโคกทอง อำเภอผักไห่จังหวัดอยุธยานะครับ โดยกล่องโดยทั่วไปเนี่ย ก็จะเป็นกล่องเป็นเซตอย่างนี้นะครับอันนี้สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า สร้างตอน สมโภชกรุงรัตนโกสินทร์สองร้อยปีนะครับ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับก็ร่วมสี่สิบปีแล้ว นะครับ ลักษณะกล่องก็จะเป็นสี่เหลี่ยม โดยรอบนะครับจะเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะครับ สี่เหลี่ยมอย่างนี้ ข้างหลังก็จะเป็นของ Vision Plastic นะครับถ้าจำไม่ผิด อ่าใช่ครับเป็น Vision Plastic นะครับ กล่องก็จะออกเหลืองหน่อยตามอายุพระนะครับ เพราะว่าตั้งแต่ปีสองห้านะครับ โอเคเซตนี้สร้างขึ้นตอนสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ ส่วนประวัติหลวงพ่อเชิญนี่ท่านใดอยากจะทราบเนี่ยผมเคยลงคลิปไปแล้วอาจจะย้อนดูคลิปหลังๆของผมได้นะครับ พระของหลวงพ่อเชิญ ท่านสร้าง ไว้ดีมากและท่านเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ ท่านก็สร้างไว้หลายรุ่นเหมือนกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูเหรียญรุ่นมหาลาภมหาโชคมหาเศรษฐีนะครับ เซตแบบนี้นะครับ ถ้าเจอในสนามก็ เก็บสะสมไม่ได้นะครับ ราคายังไม่แรง และพระท่านก็ มีพุทธคุณดีเจตนาในการสร้างดีคือรุ่นนี้สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า สมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ซึ่ง เอ่อตอนที่สมโภชรัตนโกสินทร์นั้นน่ะ มีหลายที่หลายวัดเหมือนกันครับที่สร้าง สมโภชรัตนโกสินทร์ออกมาไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับรุ่นรศสองร้อยนะครับ ของอาจารย์นองวัดสายขาวหรือจะเป็นหลวงพ่อโสธรที่ระลึกสมโภชรัตนโกสินทร์สองร้อยปีหรือจะเป็นพระแก้วมรกตพิธีสมโภชรัตนโกสินทร์สองร้อยปีซึ่งช่วงนั้นก็จะมีวัดวาอารามออกมาทำ พระรุ่นสมโภชรัตนโกสินทร์นี่ก็เยอะพอสมควร วันนี้เราจะมาดูของหลวงพ่อเชิญกันนะครับ รุ่น <coughs> มหาลาภมหาโชคมหาเศรษฐีเนี่ยก็ เป็นเซต อันนี้เป็นเซตสามเหรียญนะครับเป็นเซตสามเหรียญเลยนะครับก็ ก็จะมีเป็น เป็นสามเหรียญบนกำมะหยี่นะครับที่เคยเจอมาก็จะมีกำมะหยี่ สีเขียวสีแดงสีฟ้านะครับ มหาโชคมหาลาภและก็มหาเศรษฐีนะครับ ก็จะพบเจอกันอยู่สองเนื้อนะครับเป็นเนื้อกระไหลทองแบบนี้นะครับแล้วก็เนื้อทองเนื้อทองแดงลมดำ ก็แบ่งเป็น มหาโชคมหาลาภแล้วก็ มหาเศรษฐี ด้านหน้าก็เป็นเดี๋ยวเรามาดูแต่ละองค์เลยนะครับ โอเค อันนี้เป็น มหาโชคนะครับ ด้านหน้าจะเป็นรูปหลวงพ่อเชิญ นั่งขัดสมาธิบนอาสนะนะครับด้านล่างจะเป็นนกนะครับ ลักษณะเหรียญเหมือนเหรียญของ หลวงพ่อแช่มวัดตะก้อมตะก้องนะครับ บางคนเขาเรียกเหรียญทรง ดอกทานตะวันนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น รูปพระศิวลีนะครับ หลังเป็นรูปพระศิวลี ด้านบนเขียนว่าวัดโคกทองนะครับ ด้านบนเขียนว่าวัดโคกทอง ด้านล่างเขียนว่าจังหวัดอยุธยา นะครับ แล้วก็ มียัน โอเค ด้านบนเขียนว่าวัดโคกทองนะครับ ตรงกลางเป็นพระศิวลีนะครับ ข้างล่างจึงว่าจังหวัดอยุธยานะครับ ข้างล่างพระศิวลีก็มียันอิสวาสุ นะครับ อิสวาสุนะครับแล้วก็ตรงกลางเป็นยันอุณาโลมสามอันนะครับ ข้างบนเป็นยันอุณาโลมสามอัน ด้านซ้ายเขียนว่าหลวงพ่อเชิญนะครับสองร้อยปีนะครับ ด้านขวาก็เป็น อำเภอผักไห่ แล้วก็ด้านล่างก็เป็นรัตนโกสินทร์นะครับ นะครับ ลักษณะของเหรียญครับ ปีสองห้าสองห้าก็พยายามดูเอ่อ ดูเนื้อห่วงนะครับดูเนื้อ อ่า อ่าพยายามดูเนื้อพระกับเนื้อหูนี่ต้องสีใกล้เคียงกันนะครับ ต้องสีใกล้เคียงกันเรียกว่า แล้วก็อาจจะมีมีรอยมีรอยปิ้นนะครับรอย รอยปิ้น ตามรอยหยักของ องค์พระนะครับจะมีรอยปิ้นอยู่ จะเห็นรอยปิ้นตามขอบนะครับ รอยปลิ้นนะครับ เห็นรอยปลิ้นตามรอยหยัก ขององค์พระนะครับอ่า อันนี้เป็นเหรียญ ด้านหน้าเป็นเหรียญมหาโชคนะครับ อ่านี่มหาโชค ด้านหน้าเป็น หลวงพ่อเชิญนั่งขัดสมาธิบนอาสนะข้างใต้เขียนว่า มหาโชคแล้วก็เป็นรูปนกนะครับ นี่เป็นมหาโชค ต่อมาเราก็ดูเหรียญ ต่อมาก็คือ เหรียญมหาลาภนะครับต่อมาก็เป็นเหรียญมหาลาภ ดูองค์รวมก่อนนะครับ เหรียญมหาลาภอ่า อ่า เหรียญมหาลาภองค์รวมก็จะเป็นอย่างนี้นะครับอ่าข้างล่างก็จะเป็นรูป รูปไก่นะครับ หลวงพ่อเชิญนั่งบนอาสนะ ข้างล่าง เขียนว่า ตรงอาสนะเขียนว่ามหาลาภนะครับแล้วก็ เป็นรูปไก่ หางพวงเลยนะครับ ลักษณะทรงสัตว์อย่างนี้เหมือนท่านจะล้อพิมพ์มาจากของหลวงพ่อปานเพราะว่าท่านก็เคยไปศึกษา กับวิชา หลังยันเกาะเพชรกับหลวงพ่อปานมานะครับ นะครับลักษณะทรงสัตว์นี้ โอเค อันนี้เป็นมหาลาภนะครับมหาลาภ ด้านหลังของมหาลาภก็จะเป็น พระสังกัจจายนะพระสังกัจจารย์นะครับ ด้านหลังมหาลาภเป็นพระสังกัจจารย์นะครับ ยันก็เหมือนเดิม ดู ห่วง ข้างล่างเป็นพระสังฆจารย์นะครับ ยันก็เป็นอิสวาสุ แล้วก็มีอุณาโลมข้างบนนะครับสาม อุณาโลมข้างบนสามเส้นนะครับ โดยขอบโดยรอบ มีรอยปริ้นนะครับ กระไหลก็จะมี บางองค์ก็จะมีลอกบ้างนะครับตามอายุนะครับ เพราะว่า พระปีตั้งแต่ปีสองห้าสองห้าแล้วนะครับ กระไหลก็จะมีลอกออกบ้างนะครับ แต่ว่าองค์นี้ต้องถือว่ากระไหลยังเดิมๆอยู่นะครับยังสวยอยู่ อันนี้เป็น ทรงไก่มหาลาภนะครับเป็นทรงไก่มหาลาภ โอเค อันนี้เป็นทรงไก่มหาลาภ แล้วก็จะเหลืออีกหนึ่งเหรียญ จะเป็น เหรียญหนึ่งเหรียญเป็นทรงปลานะครับเป็นทรงปลา เป็นทรงปลา อ่าด้านหน้าเป็นหลวงพ่อเชิญ นั่งบนอาสนะ แล้วก็ ตรงอาสนะก็เขียนว่า มหาเศรษฐีนะครับ เป็นทรงปลา ด้านหลังเป็นรูป พระปิตาพระควัมนะครับ ข้างบนเขียนว่าวัดโคกทอง ยันก็เหมือนเดิมครับอิสวาสุ ก็อุณาโลมสามเส้นเหมือนกันนะครับ มาดู นี่ครับปิดตา ครับเส้นต้องคมชัดนะครับ เส้นคมชัด คมชัดหมดเลยนะครับ ถ้าเส้นเล็กผอม ไม่คมชัดนี่ก็ ถือว่าเก้นะครับ ขอบมีรอยปิ้นนะครับ ขอบมีรอยปิ้นชัดเจน นะครับ ตรงห่วงเชื่อมกับเนื้อตัวพระต้อง สีใกล้เคียงกันนะครับ โอเคชุดนี้ก็มีสามเหรียญนะครับ เป็นสามเหรียญที่น่าสะสมเหมือนน่าสะสมเจอในสนามก็เก็บได้นะครับ ราคาก็ยังไม่แพงนะครับ กล่องนี้ก็เล่นหากันอยู่ เจ็ดแปดร้อยยังพอเช่าหาได้ครับผม บางที่ผมก็เริ่มเห็นราคาขยับไปพันกว่าแล้วนะครับ บางที่ผมก็เห็นราคาขยับไปพันกว่าแล้ว ก็พระของหลวงพ่อเชิญก็ ยังน่าเก็บอยู่นะครับราคายังไม่แรง ก็ทรงสัตว์สามอย่างก็คือ ทรงนก ทรงไก่แล้วก็ทรงปลา บางคนบอกว่าก็ตามอาชีพนะครับอันนี้อากาศ อันนี้บนหากินบนดินอันนี้หากินทางน้ำนะครับ ก็แล้วแต่ความเชื่อนะครับ ส่วนมากคนที่เขาเป็น อา อาชีพต่างๆเขาก็จะหาแขวนกัน ตามถนัดสายใครสายมันนะครับ แต่หลวงพ่อเชิญท่านก็ เมตตามหาลาภท่านก็ เป็นพระที่มีเมตตานะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูสามเหรียญพร้อมกันเลยนี่ครับ เป็นอย่างนี้ โอเคนี่ครับ มหาโชคมหาลาภมหาเศรษฐีอ่า นี่ด้านหลังอย่างนี้เลยครับ มหาโชคมหาลาภมหาเศรษฐี มีพระศิวลีพระสังฆจารย์และพระปิตาภควันนะครับ ขึ้นชื่อว่าเป็นพระ ที่ เด่นด้านโชคลาภทั้งสามองค์เลยนะครับเด่นด้านโชคลาภทั้งสามองค์เลยนะครับ ส่วนราคาเล่นหากันก็ยังไม่แรงนะครับมีสองเนื้อนะครับจำนวนการสร้างเนี่ยตอนที่สร้างตอนที่ฉลองกรุงรัตนโกสินทร์ศกเนี่ยก็คือทางวัดก็ได้จัดสร้างรุ่นนี้ขึ้นมาเพื่อฉลองกรุงรัตนโกสินทร์สองร้อยปีนะครับ แล้วก็ มีอยู่สองเนื้อกระไหลทองกับทองแดงลมดำนะครับ ราคาก็ยังพอเล่นหากันได้จับต้องได้และเป็นพระดี มีเจตนาการสร้างที่ดีชัดเจน ก็ผมว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งของท่านที่น่าเก็บน่าสะสมนะครับ ใครมีไว้ก็เก็บไว้ราคาก็ขยับไปเรื่อยๆเดี๋ยวถ้ามีงานประกวดเดือนพฤษภาคมนี้ก็น่าจะมีรายการของท่าน ส่งประกวดนะครับ ถ้าเราดูด้านข้างเหรียญนี่ก็ กระไหลก็จะมีลอกบ้างนะครับ ดูด้านข้างเหรียญนี่กระไหลก็จะมีลอกบ้างนะครับ ตามระยะเวลา ตามระยะเวลาของเหรียญนะครับ ปีสองห้าสองห้านะครับ ด้านข้างก็จะมีกระไหล ลอกบ้างครับ อันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะชุบมาแบบอันนี้ของท่านเนี่ยชุบมาไม่เยอะชุบมาบางๆครับ อันนี้ก็มีลอกเหมือนกันครับ มีลอกเหมือนกัน เพราะท่านชุบกระไหลมาบางๆไม่ได้ชุบเยอะ โอเคก็นับเป็นอีกเหรียญที่ น่าเก็บ น่าสนใจของท่านนะครับ เพราะหนึ่งเจตนาการสร้างดีและสร้างในปีใน คราวที่สมโภชกรุงรัตนโกสินทร์สองร้อยปีพอดี ซึ่งเป็น เป็น พิธีดีพิธีใหญ่นะครับ แล้วก็ มีพุทธคุณด้านเมตตาค้าขายนะครับ ก็เพื่อนๆก็ลอง เช่าหาได้นะครับ เจอในสนามก็เก็บไปได้ครับราคายังไม่แรงนะครับ เก็บกันไว้ตอนนี้ คนเล่นพระบอกว่าเก็บวันนี้พรุ่งนี้ก็เก่าแล้วนะครับ อลองดูนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อนๆ แล้วมีโอกาสหน้าผมจะได้ นำพระรุ่นอื่นมานำเสนอกันอีก วันนี้ก็ ขอบพระคุณมากครับ ขอบพระคุณทุกคนครับสวัสดีครับ